กลับมาทางด้านนี้ค่ะจากบ้านเชียงเรามาเลียบริมคลองกันนะคะ
ครับ ครับผม
จ้า
มาทานกาแฟกันค่ะวันนี้ร้านกาแฟที่จะพาไปนะคะคือเป็นร้านกาแฟอร่อยด้วยนะคะแล้วก็เป็นร้านที่ขายของแต่งบ้านสวยๆด้วยก็เลยได้ 2อย่างเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ไปจิบกาแฟแล้วก็ไปดูว่าจะเอาอะไรเข้ามาแต่งบ้านดีไปด้วยกันเลยค่ะมนรักคลอง15ค่ะ
แจ๋วพากิน
วันนี้พาคุณผู้ชมมาริมถนนเส้นหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับคลอง 15 ค่ะแถวนี้เรารู้กันดีนะคะจะซื้อต้นไม้ต้องมาเลยค่ะเพราะว่าต้นไม้ราคาถูกแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะที่เขตอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกเข้ามาจากรังสิตองครักษ์ประมาณ2กิโลคุณผู้ชมจะเห็นร้านกาแฟเก๋ๆทางขวามือนะคะชื่อว่ามนรักคลอง 15 ก็จะเจอกับคุณแอนจุฑารัตน์บุญเสนานะคะคนนี้เป็นนักข่าวเก่าค่ะแล้วก็ผันอาชีพมานะคะมาทำอีกอาชีพหนึ่งเป็นงานที่ตัวเองรักนะคะด้วยการเปิดร้านกาแฟตามสไตล์ที่ตัวเองชอบแล้วก็เอาข้าวของตกแต่งบ้านมาประดับด้วยขายด้วยร้านสวยเอาของวางตรงนี้ดีอยากจะได้ไปไว้ที่บ้านทำยังไงซื้อได้เลยนะคะ
หยิบได้ไหมหยิบ
หยิบไม่ได้หยิบก็ต้องจ่ายตังค์ก่อนค่ะหยิบในร้านได้
อืม อยากได้เค้กไปประดับบ้านจัง
ก็จ่ายตังค์ค่ะพี่นะคะที่นี่นะคะก็จะมีทั้งกาแฟสดกาแฟโบราณแบบร้อนแบบเย็นเลือกอร่อยได้ทั้งสองแบบนะคะคือจะมีแบบเนี้ยถ้าคนรุ่น
โอ้
ครับนี่กาแฟโบราณ
เก่าอยากจะนั่ง คุยกันด้วยกาแฟโบราณแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ใช้กาแฟสดก็มีเหมือนกันนะคะใช้เมล็ดกาแฟจากทางเหนือแล้วก็ทางใต้ของไทยมาผสมนะเป็น
ครับ
อร่อยชิมแล้ว
สูตรของเขานะได้ความเข้มข้นกลมกล่อมลงตัวอันนี้ที่เข้มข้นที่เราชิมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะเลยของมนรักค่ะก็มีให้เลือกทั้งเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าเนี่ยนะคะส่วนกาแฟจบไปแล้วนะคะก็มีเบเกอรี่ให้อร่อยด้วยในแบบ homemade นะคะอย่างที่มาแรงก็คือนี่เลยค่ะเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะเนื้อเค้กเขาบอกนุ่มแน่นแล้วก็ไม่หวานมากนะคะสอดไส้ด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนซึ่งมะพร้าวเนี่ยเขาใช้มะพร้าวจากอัมพวานะคะ
ครับ
ก็เรียกว่ามะพร้าวจากแหล่งผลิตเลยนะคะมีเค้กส้มก็ต้องเป็นส้มแมนดารินเอามาทำเป็นตัวแยมแล้วก็ผสมในเนื้อเค้ก
โอ้โห
ที่นี่นี่เน้นแบบวัตถุดิบชั้นดีนะคะแล้วก็มีเค้กตัวอื่นๆหมุนเวียนมาให้อิ่มอร่อยกันไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ชีสเค้กแล้วก็บานอฟฟี่เค้กก็อร่อยไม่แพ้อื่นๆแล้วนี่คือของคาวค่ะถ้าไปแบบว่าอยากจะแบบนั่งคุยกันเอาอิ่มๆด้วยเนี่ยนะคะก็บอกเสาร์อาทิตย์ทางร้านก็จะทำอันนี้เลยค่ะบาร์บีคิวหมู
บาร์บีคิว
สันคอหมูนะคะหั่นชิ้นใหญ่ๆแบบเต็มๆคำเอามาหมักแบบเฉพาะข้ามคืนกัดเข้าไปนี่เนื้อนุ่มมากๆนะคะก็จัดเรียงแบบบาร์บีคิวแบบนี้นะคะแล้วก็ย่างราดด้วยซอสสูตรมนรักคลอง 15 อีกเหมือนกันนะคะเรียกว่า ไม้เดียวก็อิ่มได้แล้วล่ะค่ะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้บรรยากาศการจิบกาแฟแบบเพลินๆชมของแต่งบ้านไปด้วยนะคะ
ครับ
ก็ไปได้เลยนะคะ ที่นี่มี Wi-Fi ฟรีด้วยค่ะมนรักคลอง
ครับ
15 7:30 ถึง 6 โมงเย็นนะคะ 0817516133 นะคะ 0817516133 รู้สึกคอกาแฟเข้าไปถึงก่อนใครเลยนะคะ
นำไปก่อนแล้ว
พอกาแฟ
นำไปแล้ว
มาแล้วค่ะ มาลองชิมดูว่ามนต์รักคลอง
เหมือนเขาจะหยิบเค้กเลยล่ะค่ะดู
15 เขาเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำให้รู้จักเลยพี่จุฑารัตน์นะคะพี่จุฑารัตน์นี่ก่อนหน้านี้เป็นนักข่าวนะคะทำสายอะไรพี่
ค่ะ ออนไลน์สายมากเลยค่ะหลายสาย
ทำหลายสาย
เปิด
สายการเงิน
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเจ้าของร้านเปิดไวเลสไมค์นิดนึงนะครับผมไวเลสไมค์ปิดอยู่นะครับผมจะได้
ค่ะ เอาเปิดไหมคะขออนุญาตนะคะ น่าจะปิดอยู่ขออนุญาตค่ะ
ผู้จะได้ยินเสียงด้วยนะครับผม
โอ้ยป๊อกใส่
นี่เรียบ
ครับผม
ใจดีมาก
ป๊อกอะ
เป็นคนเก็บรายละเอียดเพราะว่านี่จะได้กินฟรีไงพี่
ป๊อกแต่ของมันอยู่ในนี้ป๊อกรู้ได้ไหมเขาไม่ได้เปิด
ป๊อกมีจิตสัมผัสครับพี่ป๊อกจิตสัมผัส
ป๊อกจิตสัมผัส
ป๊อกจิตสัมผัสครับ
เรื่องนี้ป๊อกจะไม่ยุ่ง
ครับผมป๊อกยุ่งทุกเรื่องครับตอนนี้ครับผม
ค่ะนี่มาดูร้านกาแฟของพี่จุฑารัตน์นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คะบอกเป็นร้านกาแฟที่แบบบรรยากาศสบายๆอยู่ที่คลอง
อยู่ริมคลองเลยค่ะ
15 อยู่ริมคลองเลยเพราะฉะนั้นถ้าไปนี่ก็ลมเย็นๆริมคลอง
ค่ะ เย็น
สัมผัสได้เลย
ค่ะ
มีต้นไม้เยอะแยะเลยแถวนั้น
ค่ะ
ค่ะทำไมถึงคิดว่าตรงนี้ต้องเป็นร้านกาแฟบรรยากาศแบบนี้พี่
คือตรงนั้นเป็นตลาดต้นไม้ขนาดใหญ่เลยค่ะ
ได้ไหนครับ
ใช่
ของนครนายกของประเทศไทยเลยมั้ง
ค่ะ
คือคนเข้าไปซื้อต้นไม้แล้วเหนื่อยๆก็เลยคิดว่า
อืม
เขาน่าจะมีอะไรเย็นๆทาน
ครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็มี ของว่าง แล้วจากนั้นก็ทำเค้ก
อืมครับดีมากเลย
ค่ะ
คือเวลาเราไปไหนเวลาเราไปซื้อของบางทีเหนื่อยนะเราก็อยาก
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
จะนั่งพักจิบกาแฟ่เนาะ
ใช
ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นจากเรารู้สึกเองก่อนว่าตรงนี้มันน่าจะ
ใช่ค่ะ
มีตรงนี้เพิ่มมาเติมเต็มก็เลยเริ่มต้นเอากาแฟมานะคะแล้วสูตรของที่ร้านเห็นบอกว่ามันไม่ค่อยเคยเห็นเหมือนกันนะเอาเมล็ดกาแฟทางเหนือกับทางใต้มาผสมกันของเรานี่อะไรกับอะไรคะ
ค่ะ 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 ก็เป็น อาราบิก้า
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โรบัสต้าผสมกัน
ผสมกัน
เป็น blend ค่ะ
เป็นเมนเพราะฉะนั้นจะได้ความหอมความเข้มข้นเมื่อกี้นี้สมาพรได้ชิมแล้ว
ค่ะ
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟสดอร่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าของเขานี่เขาชอบ
นอกจากสดมีโบราณด้วยนะ
ค่ะเป็นแบบ
มีสดและมี
โบราณ
สองอย่างเลย
ใช่เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเราเป็นลักษณะครอบครัว
โบราณด้วยครับผม
มีตั้งแต่เด็กๆดันคนแก่เลย
อืม อืม
ต่างกันยังไงต่างกันยังไง
80 90ก็มา
โอ้โห
คะสดกับโบราณพี่
ค่ะ
กาแฟสดก็ใช้เครื่องเหมือนเครื่อง
ก็ ใช่ นี่กาแฟโบราณจะเป็นแบบนี้
คั่วแล้วก็บด
อ๋
แบบที่เรา
นี่ค่ะ
อ
ชิมกันอยู่
ก็เทน้ำร้อนใส่แล้วก็ที่ให้ชิมไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้มี
แต่ถ้ากาแฟสดก็จะมีเครื่องบดแล้วก็มาชงทีหนึ่งนะคะอย่างที่เราทานนี่ก็คือกาแฟสดเข้ม
ทั้งสดและก็โบราณชิมแล้วอันนี้สด อ่าใช่ค่ะใช่
ครับ
ข้นมากๆอันนี้คือสูตรที่พี่จุฑารัตน์คิดขึ้นมาเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะปรุงขึ้นมาเวลาที่เราไปร้านนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยขายทั้งรสอร่อยแล้วก็บรรยากาศด้วย
ค่ะ
นะคะส่วนใหญ่เวลาลูกค้าไปนี่สั่งเมนูไหนเยอะที่สุดคะ
มะพร้าวสดด้วย
ก็คนไทยจะติดหวานมัน
อ่าใช่
ก็จะเป็นคาปูชิโน่
คาปูชิโน่
ลาเต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลาเต้
ค่ะ ก็ คละกันไปเอสเปรสโซ่หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ
อันนี้คือจุดเด่นในเรื่องของกาแฟที่ไปแล้วก็ไปเสพบรรยากาศไปจิบกาแฟอร่อยอร่อยได้แต่ของเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือเบเกอรี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อร่อยมาก
ของพี่ที่ร้านเป็น homemade
เป็น homemade ทำเอง
ทำเอง
ต้องขอโทษนะคะพอดีว่าถือวิสาสะน้องป๊อกถือวิสาสะลองชิมแล้วอะ
ครับผม
ป๊อกหรือดาว
กับว่าจะตัดให้ชิมแล้วค่ะเมื่อกี้
ได้ข่าวว่าพี่ดาวกินก่อนคนแรก
พี่ก็บอกว่า
ป๊อกนี่แบบไม่มีมารยาท
ว่าจะตัดให้ชิมแล้วแต่น้องไม่รอน้องตักไปเรียบร้อย
ครับ
พอดีวันเกิดป๊อกก็เลยตัด
แล้ว
ไม่ใช่วันนี้
เอาละ
ตัดเค้กวันเกิดให้น้องแต้วน้องเอกของเราวันเกิดเขาวัน
ไม่
ค่ะ
นี้
อ๋อเหรอ Happy Birthday น้องแต้วนะคะ
Happy birthday น้องแต้วตัดเค้กวันเกิดพี่ครับ
ค่ะ
คือ
ทานเลยนะครับผมแล้วกินเค้ก
กินเค้กให้แต้ว
คือด้วยความที่ว่าเค้กมะพร้าวเนี่ย
ให้แต้ว
อืม
พระเอกหรือว่านางเอกของเขาก็คือมะพร้าว
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนมากแล้วอร่อยมากนี้
อร่อยค่ะ
อร่อย
ต้องคัดสรรว่าต้องเป็นมะพร้าวสวนไหนสวนใดเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เป็นมะพร้าวจากอัมพวาก็
อืม
ค่ะ
จะดีหน่อยจะได้
อ๋อ
อ๋อเราต้องเลือกจากอัมพวามาเลยนะคะ
รสแล้วก็ ตัวครีมอะค่ะ
ค่ะ
ของเราจะเน้นครีมสด
ไม่หวานมาก
ใช่ไม่หวานมากอร่อยมาก
คือไม่หวานมากเน้นสุขภาพด้วยเพราะเรา
ค่ะ ค่ะ
อร่อย
ทำเองแล้วก็ไม่ใช่สารกันบูดกันเสียอะไรทั้งสิ้น
ค่ะดีจังเลย
ค่ะ
เพราะอย่างบางที่เราเห็นเค้กมะพร้าวบางทีเขาเอาเนื้อเนี่ยไปผสมในนี้เลยแล้วก็ข้างบนก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะ
อ่าฮะ ใช่
อัน
คะแต่
ใช่
นี้ได้เนื้อ
ว่าอันเนี้ย คือตัวมะพร้าวเองเนี่ยอยู่เป็นสอดไส้ตรงกลางด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็โปะขึ้นมาข้างบนด้วย
ข้างบน
ใช่
เน้น
เป็นมะพร้าวสดใช่ไหมคะหรือมะพร้าวเผาคะ
เป็น สดเลยค่ะสดสดค่ะสด
มะพร้าวสดนะมะพร้าวอ่อน
ตรงกลางตรงกลางเหมือนเป็นวุ้นมะพร้าวอ่ะเหมือนกับไม่ได้เป็นมะพร้าวเนื้อชิ้นๆแต่ว่าเหมือนกับผสมใช่ไหมคะ
อร่อยอ่ะ
ค่ะเป็นแป้งกวน
ไส้ตรงกลาง แป้งมะพร้าว
แป้งไส้อะค่ะ
ใส่มะพร้าว
อร่อยมาก
ว่าที่อื่นบางทีจะเห็นทำเป็นแบบมือแรงไข่ขาวอะค่ะ
อร่อย อ่าฮะ
ค่ะ
แทนครีมสดแล้วมันจะเหม็นคาวมาก
อ่านี่ค่ะ
แต่ของเราจะเป็นครีมสด
ทำเองทุกวัน
ทำเองค่ะ
นอกจากมะพร้าวมีเค้กอย่างอื่นไหมคะ
มีเค้กส้มแมนดารินบานอฟฟี่
ค่ะ ค่ะ
ว้าว
บลูเบอรี่ชีสเค้ก
โหยมีแต่ของชอบ
ค่ะ
สตรอเบอรี่อะไรพวกเนี้ยค่ะ
นั้นเลยอ่ะ
ก็มีให้เลือกสำหรับหลายๆรสชาติส้มแมนดารินเห็นไอ้เค้กส้มเห็นบอกว่าต้องใช้ส้มแมนดารินแท้ๆมาทำทำไมต้องเป็นส้มแมนดารินนะคะ
ค่ะค่ะ ก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นขึ้นค่ะ
อ๋อมันเข้มข้นกว่าส้มชนิด
เปรี้ยวๆนิด
ใช่ใช่ใช่
อื่นกลิ่นรสมันถึงกว่า
ใช่ได้ทุกอย่างค่ะได้
แล้วทำตอนไหนคะตอนเช้าก่อนเปิดร้านเลยทำเค้ก
ค่ะ
ต้องทำเย็นเพราะมันจะเซตตัว
ตอนเย็น
อ๋
อ๋อ
ค่ะรอเซตตัว
อ
ค่ะ
โหขยันจริงๆ
จากของ จาก
ของ
อันนี้ไม่ได้
ของหวานแล้ว
หวาน
เรียนที่ไหนนะคะหัดทำเอง
นะ
หัดทำเองดูจากอะไรคะ YouTube ดูจาก
ค่ะ
YouTube อินเทอร์เน็ตอะไร
นั่นเหรอเก่ง
เก่งจัง
พวกนี้
มาก
นี่เรากลับไปเปิดกันบ้างไหมทำไมเราดูแล้วเราไม่เห็นทำอะไร
ค่ะ
บอก
เราดูแต่
ได้เลย
เลยว่า
ละครน่ะฉันอะ
ก็เนี่ย
ไม่ได้ไม่รอด
จากสิ่งที่ชอบนะก็กลายเป็นสิ่งที่สร้างเงินให้กับเราได้นะคะแล้วก็สร้างความสุขให้คนที่แวะเวียนไปด้วย
ใช่ ใช่ แล้วก็ ตอนนี้ก็มี
ค่ะ
ย่างอะไรคะ
ค่ะ
ของกินเล่นเพิ่มขึ้น
อันนั้นสุกหรือยังคะ
ค่ะอย่างเช่น
นั่น
บาร์บีคิวค่ะ
บาร์บีคิวเห็นบอกอันนี้ไม่ได้มีทุกวัน
มา
มีเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ถ้าคุณผู้ชมไปก็จะมีของทานเล่นแบบนี้ด้วยแต่ว่าคือทานเล่นแต่อิ่มจริงนะคะอันนี้คือบาร์บีคิว
ค่ะค่ะ อิ่มจริงเพราะไม้หนึ่งใหญ่เลย
ไม่เชื่อหรอก
บาร์บีคิวอะไร
คุณผู้ชมดู
มันคงไม่อร่อยแน่เลยอ่ะ
ต้องชิมนะนี่บาร์บีคิว
ลองไหมคะ
เดี๋ยวนะอันนั้นคือเนื้อ
อะไรคะ
ลอง
อะไรคะพี่
ค่ะ
หมู
อันนี้คือเนื้อ
บาร์บีคิวอะไรคะ
เป็นหมูสันในครับ
หมูค่ะ
โอ
ค่ะ
ต้องใช้ส่วนสันคอจะ
้
อ๋
ดี
อ๋อค่ะ
ทำไมป๊อกทำ
เพราะจะ
อ
กันบ้านนะรู้ทุกอย่าง
ติดมันหน่อย
ค่ะ
นั่น
นี่ก็ย่างปิ้งกันริมคลองแบบนี้เลยนะคะได้
ค่ะ ริมคลอง
ครับได้
บรรยากาศนะ
เลยมัน
บรรยากาศครับชิล
เนาะแต่ที่สำคัญ
ทำไมเป็น
เก๋อะ
เลยนะคะบาร์บีคิวตัวนี้
บาร์บีคิว
ๆครับ
พี่จุฑารัตน์บอกว่า มันจะต้องชุบด้วยน้ำจิ้มบาร์บีคิวของทาง
นี่ป๊อกให้กล้องดูก่อน
นี่ค่ะ
ร้านสูตรนี้เลยไหนเพื่อนๆลองชิมดูว่ามันเป็นยังไงมันต้องแตะๆ
เอา ชโลมชโลมนิดนึงค่ะ
ชโลมสิ
นิดนึง
เมื่อกี้พี่เขาชโลมไปแล้วปะ
ค่ะ
ค่ะชโลมอีกได้ค่ะ
ชโลมซ้ำ
ได้เพื่อ
ทำไมเป็น
ไอ้ตรง
ความเข้ม
บาร์บีคิว
นี้นี่ลูกค้าที่ทานส่วนใหญ่เขาจะชอบซอสเขาบอกว่าซอสไม่เหมือนที่อื่น
ข้น ค่ะ ค่ะ
อ๋
ซอสอร่อย
มันเป็นยังไงคะพี่
มันต้องลอง
อ
ของเรา
ดู
นี่ครับ
มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆน้ำเกรวี่ผสมน้ำพวกสปาเกตตี้หรืออะไรเงี้ยออกรสอย่างนั้นแต่จะเข้มข้นมากเพราะว่าเคล็ดลับของเรา
ต้องลองชิม
น่ากิน
คือต้องหมักไว้คืน
เขากินมะเขือเทศ
อร่อยอ่ะ
หนึ่งเลย
ไปนะเดี๋ยวพี่กินเนื้อ
อ๋อ
ค่ะ
คำถามคือว่าทำไมถึงเป็นบาร์บีคิวคะเพราะว่าปกติแบบร้านกาแฟก็จะเป็นอาหารพวกสลัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะ
อ๋อ
ทำไมต้องเป็นบาร์บีคิวคะ
คือมันทานง่ายอะค่ะ
ถือไม้ตรงนี้มา
ใช่ใช่
เน้นสะดวกเพราะว่าคนแถวนั้นก็ทานแล้วก็ไปเดินดูต้นไม้ต่อ
เน้นสะดวก ก็เดินดูต้นไม้ไปด้วยใช่
ค่ะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่ไปคลอง
ยัง เดี๋ยวเป็นไม้
ค่ะ
15ไปเดินดูต้นไม้ร้อนๆก็มานั่งจิบกาแฟหรือ
ครับ
ค่ะ
ถ้าหิวอยากจะมีอะไรที่อยู่ท้องหน่อยก็ทานบาร์บีคิวได้เสาร์อาทิตย์นี้
ใจเย็นป๊อกอันนี้ป่ะ
ค่ะ
คนเยอะมากๆของพี่นี่ถ้าไปตรงเส้นรังสิตนครนายก
ขอโหลดทีละอย่างเดี๋ยว
ตรงไปอย่างเดียวเลยแล้วก็
ตรงไปอย่างเดียว
ไปถึงจนเข้าเขตองครักษ์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
องครักษ์เสร็จแล้วแล้วก็มันจะมีป้ายว่าหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงเข้าไปที่บอกว่าทางไปวัดประสิทธิเวชอะค่ะ จากหน้าปากซอยเข้าไป2 กิโล
2 กิโล
ร้านอยู่ขวามือริมคลองเลย
ค่ะ
หอมจริง
มองป้ายไว้เลยนะคะมนรักคลอง 15
ค่ะ จะมีกังหันสีเหลืองๆใหญ่ๆ
ใช่แล้วนะ
ขาออกถ้าขาออกจากกรุงเทพอยู่ซ้ายมือใช่ไหมคะ
ถ้าออกจากกรุงเทพตรงไปจนถึงฟิวเจอร์ค่ะหรือไม่ก็ขึ้นมอเตอร์เวย์
ถ้าจะไปนครนายกอยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือไหมคะ
ไปลงตรงรังสิต
พอลำลูกกาแล้ว
ๆครับ
ลำ ไม่ใช่
รังสิตครับ
เอาไม่ใช่รังสิตรังสิต
ลำลูกกาค่ะ รังสิตธัญญะนะคะ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ธัญญะโอเค
ตรงไปแล้วอยู่ซ้ายมือค่ะ
เส้นธัญญะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้คุณผู้ชมถ้าสนใจจะไปซื้อดอกไม้นะคะเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็แวะไปชิมกาแฟดูของแต่งบ้านกันได้หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะ
ค่ะ
0817516133 นะคะ 0817516133 บาร์บีคิวสุกแล้วมันหอมมากเลย
ใช่หอมมาก
ไอ้
เดี๋ยว
อร่อยด้วย
ซอสนั่นอร่อยจริงๆที่พี่บอก
ไปพารวยกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับ
อร่อยฮะ
ใช่
มาชิมบาร์บีคิวต่อ
ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีเค้กตรงหน้าก็อยากกินกาแฟก็อยากดูดบาร์บีคิวในมือก็อยากกิน
จ้า เอาเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้ว
ไม่รู้จะช่วยยังไงอะเพื่อน
เอาเป็นว่าพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูสมุดที่ไม่ธรรมดาเลยเป็นไดอารี่เป็นสมุดอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะให้เป็นแต่ว่ามันมีไอเดียบรรเจิดมากบอกไว้เลยว่าเห็นแล้วคุณต้องอยากได้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะวางก่อนวางก่อน
ช่วงหน้าฮะ
แล้วช่วยดีดให้ไหม
อ๋อแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะแจ๋วพารวยค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
จะดีดแต่นั้น
นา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 